สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมทางช่อง บังอีนะครับผม วันนี้นะครับเป็นงานรีวิวนะครับของครืนดักไก่แบบผีเสื้อนะครับแบบคู่ นะครับเป็นบ่วงคู่นะครับ งานชุดนี้นะครับเป็นงานชุด 21 หลัก นะครับเป็นงานชุด 21 หลัก 42 บ่วง นะครับ เป็นงานชุดสีน้ำตาลทั้งชุดเลยนะครับผม สีน้ำตาลทั้งชุดนะครับผม นะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีดำทั้งชุดนะครับผมจะมี2สี นะครับสำหรับงานที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของชุดนี้กันนะครับ นะครับผมรายละเอียดของชุดนี้นะครับเป็น งานหลักเหล็กนะครับงานหลักเหล็กนะครับทุกคน นะ หลักยาว7นิ้วนะครับผมงานพันหลักแบบเกลียว นะครับงานพันหลักแบบเกลียวนะครับผม เห็นชัดไหมครับ งานพันหลักแบบเกลียวนะครับ แล้วก็งานต่อเอ็นนะครับเป็นงานต่อเอ็น สาย PE นะครับใช้เป็นสาย PE นะครับตัวนี้ นะงานต่อเอ็นนะมีตัวล็อกพร้อมนะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับความกว้างของบ่วงอยู่ที่5นิ้วนะครับผมนะ ความกว้างของบ่วงชุดนี้นะครับอยู่ที่5นิ้ว นะครับ ก็เอ็นที่ใช้นะครับเป็นงาน N 80 ปอนด์นะครับผม นะ เหนียวนะครับผมชุดนี้ นะเป็นครืนตีแบบคู่นะครับ ครืนตีแบบบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อ นะครับผมใช้ล้อมได้เลยนะครับตัวนี้ยาวประมาณ3เมตรกว่าเกือบ4เมตรนะครับนี่เป็นงานชุด42บ่วงนะครับใครที่ใช้ตัวนี้นะครับผมก็จะประหยัดเวลาหน่อยนะครับเวลาปักเวลาเก็บ นะครับเวลาปักบ่วงนะครับผมก็จะเร็วกว่าแบบเดียวนะครับผมนะก็ถ้าเป็นเวลาเก็บก็เหมือนกันนะครับผมก็จะเก็บเร็วกว่า นะครับผมนะใครที่ จะใช้นะครับผมบ่วงคู่นะครับหรือบ่วงผีเสื้อก็สามารถสั่งที่ร้านได้นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม นะของมีพร้อมส่งนะครับของมีพร้อมส่งนะครับทุกคน นะเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบ ให้คำตอบให้นะครับผมใต้คลิปนะครับผมใครที่จะสอบถามนะครับใครจะสั่งก็โทรมานะครับผมแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลย นะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผม สวัสดีครับ